สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง StreetTAC นะครับผม วันนี้นะฮะเราอยู่กับ ซอง Safariland สองแบบนะครับสองแบบนะครับไม่ใช่ สอง รุ่น สอง แบบคือแบบ Duty และแบบ Conceal นะครับจะมาเราจะมาพูดกันว่า สอง อย่างเนี้ยมันต่างกันยังไง และทำไมผมถึงชอบแบบ Duty นะครับ ในซองของ Safariland เนี่ยมันจะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ซีรีส์นะครับคือซีรีส์ห้านะครับผมแล้วก็ซีรีส์หกนะฮะรูปร่างจะประมาณนี้ แล้วก็ซีรีส์เจ็ดนะครับผม ที่ผมเอามาวันนี้ก็จะมีอยู่แค่ หกสามหกศูนย์ อาร์ ดี เอส นะครับผมเป็น Duty เหมือนกัน เจ็ดสามเก้าศูนย์ อาร์ ดี เอส นะครับตัวนี้ใส่ สามสองศูนย์ ก็เป็น Duty เหมือนกัน แล้วก็ เจ็ดสามเจ็ดเก้า อาร์ ดี เอส ตัวนี้อยู่ในซีรีส์ Conceal นะครับผม ในซีรีส์ของ Safariland ครับก็จะคือหลักๆที่ฮิตๆกันจะมีแค่ซีรีส์หกและเจ็ด โดย เลขชุดที่เราจะงงๆกันเนี่ยใน Safariland นะครับคือเลขชุดที่แบบมีหลายตัวเลขครับมี หก สาม เจ็ด เก้า หก สาม หก ศูนย์ อะไรพวกเนี้ย เลขชุดเหล่านี้คืออะไร ในกล่องของ Safariland จะมีเลขชุดทั้งหมด สาม ชุดครับผม อย่างเช่น เจ็ดสามเจ็ดเก้า นะครับผมก็จะตามท้ายด้วย สองแปดสามสองห้า หรือ สี่หนึ่งหนึ่ง ตามท้ายไปอีก ให้เรายึดหลักแค่เลขชุดเลขแรกครับผมเลขชุดเลขแรกจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นรุ่นอะไร อย่างเช่นตัวนี้ครับ เป็น หกสามหกศูนย์ นะครับส่วนเลขหลังๆที่ตามมาก็คืออาจจะเป็นปืนรุ่นอะไรใส่ไฟฉายไหมสีอะไรยึดเข็มขัดแบบไหนนะครับผมผมก็จะอยากให้จำแค่หลักๆนะครับผม ว่ามันมีอะไรบ้างแค่นั้นเองอย่างเช่น หกสามหกศูนย์ หกสามเก้าศูนย์ อะไรพวกนี้ครับจะเป็น Duty พวกที่ลงท้ายด้วย หกศูนย์ หกห้า เก้าศูนย์ เก้าห้า พวกนี้จะเป็นแนว Duty แต่ถ้าพวกที่ลงท้ายด้วย เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า พวกนี้จะเป็นแนว Conceal ครับ แบบอย่างนี้ นะผมอันนี้คือ เจ็ดเก้า ก็จะเป็นแบบนี้ ครับผมเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะเลือกซื้อเนี่ยเราเลือกซื้อไม่ยากเราจำเลขรุ่นแค่ตัวแรกแล้วเราไปบอกพ่อค้าว่าเนี่ยผมอยากได้อ่าหกสามหกศูนย์ของ อาร์ ดี เอส ด้วยเลยสีดำปืนก๊อกมือขวาผิวเอาดำสากๆอะไรก็ว่ากันไปครับ ก็วิธีการเลือกซื้อเลือกซื้อง่ายๆแค่นั้น อย่างที่ผมบอกในตอนแรกนะครับผมว่า เราอยู่กันสองรุ่นซึ่งเอ่อสองแบบนะครับ ซึ่งผมจะไม่นับ เลเวลสามผมจะออกไปก่อนนะครับผมเราจะอยู่กันแค่ ซีรีส์เจ็ดที่เป็น Duty กับ Conceal นะครับก็จะมี เจ็ดสามเก้าศูนย์ อาร์ ดี เอส ที่ผมใช้ อาร์ ดี เอส เพราะว่ามันเป็นติด dot อ่ารองรับ dot แล้วก็ เจ็ดสามเจ็ดเก้า อาร์ ดี เอส นะครับ เราจะอยู่กันแค่สองรุ่นนี้วันนี้ ซองแบบ Duty คืออะไรซองแบบ Duty นะครับคือซองที่ออกแบบมาเพื่องาน Duty งานตำรวจสายตรวจอะไรประมาณนั้นนะผมเราจะเห็นซองทรงเนี้ยในตำรวจต่างประเทศเยอะ ยกตัวอย่างก็เช่นอเมริกานะครับผมเราจะเห็นเขาใช้ซองแนว Duty กันซะเยอะส่วนใหญ่ ซอง conceal คืออะไร ซอง conceal คือตามชื่อมันเลยครับ มันคือการปกปิด มันออกแบบมาเพื่อพกซ่อนนะครับ ถึงรูปร่างมันจะไม่ค่อยพกซ่อนเท่าไหร่ อันใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ก็ตามหน้ากล่องที่มันเขียนมานะครับ ในของ Safariland นะผมเขาเขียนมาว่าเป็น Concealment นะครับ ข้อแตกต่างกันในซองของ Duty นะครับ จะมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่และจะปกปิดมิดถึงศูนย์หลังนะครับ ต่างกับที่ Conceal อาจจะปิดไม่ถึงศูนย์หลังนะครับผม แต่โดยรวมๆแล้วก็จะต่างอีกจุดหนึ่งก็คือตัวยึดของตัวยึดเข็มขัดครับ ตำแหน่งของมันจะไม่เท่ากัน ของ Conceal จะสูงกว่า ของ Duty จะอยู่ต่ำๆกลางๆ เช่นรูประมาณตรงนี้ครับผม แต่ใดๆก็ดีในซีรีส์ เจ็ดสามเก้าศูนย์ ที่เป็น Duty ของก๊อกกับ เจ็ดสามเจ็ดเก้า ที่เป็น Conceal ของก๊อกมิติซองเท่ากันเลยครับ ต่างแค่ตัวยึดเข็มขัดอยู่ตรงนี้ และใส่ mid light มาให้พร้อมกับเพิ่ม hood guard ตัวนี้เข้าไปแค่นั้นเองครับผม ตัวซองแบบ Duty นะครับ เมื่อใส่ ยู บี แอล Mid Light ตัวนี้นะครับ ระดับของซองจะอยู่ในพื้นที่ที่พอดีครับ ค่อนข้างพอดีเลย ผมชอบตรงนี้มาก ตัวด้ามจะอยู่เสมอแนวเข็มขัดพอดี และจะเฉียงออกมาเห็นไหมครับ จะเฉียงออกมา เพื่อให้รองรับการนั่งรถยนต์นะครับผม มันจะหลบเบาะออกมา แล้วก็หลบเลี่ยงหลบหลีกอุปกรณ์ที่อยู่ตามบริเวณเสื้อเกราะนะครับ และเวลาที่เรายืนนะครับ เรายืนเราปล่อยข้อมือลงไปเนี่ย ตัวบริเวณข้อมือของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับด้ามปืนครับ ทำให้เราเข้าถึงตัวปืนได้ค่อนข้างไวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่การฝึกของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ โดยรวมซองแบบนี้จะเหมาะในงานตำรวจสายตรวจครับผม เพราะเราเห็นภาพจำมาแบบนั้น แต่พี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนปภผมก็เห็นมีใช้กันเยอะนะครับ ก็ใช้ได้นะครับกับตำแหน่งนี้ซึ่งดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวซองแบบ conceal นะครับผม ด้วยในซีรีส์ conceal ของ Safariland เนี่ยมีตัวเลือกเยอะมากนะครับ ทั้งซีรีส์หก ซีรีส์เจ็ด เลย ไม่ว่าจะเป็น หกสามเจ็ดเจ็ด หกสามเจ็ดแปด หกสามเจ็ดเก้า เจ็ดสามเจ็ดแปด เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดเก้า นะครับผม เยอะมาก ต่างกันแค่ตัวเลขหน้าครับ นั่นคือซีรีส์หกกับเจ็ด รูปร่างก็จะอย่างที่ให้ดูไปตอนแรกนะครับ แล้วก็เลขสองตัวท้ายจะเป็นตัวบ่งบอกอ่าอุปกรณ์ที่ใช้ร้อยเข็มขัดแค่นี้เอง อย่างเช่นซีรีส์เจ็ดเก้า ลงท้ายด้วยเจ็ดเก้านะครับผม ก็จะเป็น belt clip แบบนี้ หกสามเจ็ดเก้า เจ็ดสามเจ็ดเก้า จะเป็นตัวล็อกเข็มขัดแบบเดียวกันนะครับ แต่แล้วก็จะเป็น เจ็ดสามเจ็ดแปด จะเป็นแบบ paddle สอดเข้าไปในกางเกงนะครับ ทำให้ระดับของซองเนี่ยอยู่ค่อนข้างสูง ตัวด้ามปืนเนี่ยจะเลยเข็มขัดขึ้นมาเลยนะครับ มันก็เลยอาจจะดูเหมาะกับการปกปิดในกรณีที่เราใส่เสื้อคลุมตัวใหญ่ๆมั้งครับ เขาถึงได้บอกว่าเป็น conceal นะครับ แล้วก็เราจะเห็นเจ้าหน้าที่ในบ้านเราหลายคนครับ ใช้ซองตัวเนี้ยมาเป็นซอง on duty คือเอาซอง conceal เป็นซอง on duty ซึ่งผมมองว่าได้ เพราะมันใหญ่ รูปร่างมันใกล้เคียงกัน มิติมันใกล้เคียงกัน มันปกปิดพอๆกันเลยนะครับ บางท่านนี่เอามาใส่กับ อ่า mid light ใส่ คิว แอล เอส เข้าไปใส่กับ mid light ก็จะดูต่ำๆครับ มันก็จะต่ำกว่า อ่า Duty เวลาใส่ mid light เพราะว่าตำแหน่งมันไม่เท่ากัน แต่ด้วยความต่ำนั้นพอใส่แล้วก็จะดูเท่ไปอีกแบบนึงครับ ถ้ามันต่ำไปมากๆผมเห็นบางคนเอาสายรัดขามาใส่รัดไปก็ดูเท่ดี ซึ่งแนวๆเนี้ยผมจะเห็นใน ตำรวจพี่ๆนปภนะครับผมที่ใช้ซองตัวเนี้ยซอง Conceal ใส่ คิว แอล เอส ยึด mid light แล้วใส่สายรัดขา ก็จะดูแบบอ่าดูเท่ขึ้นไปนะครับ โดยรวมในคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ ท่านใดที่ชอบนะครับผมพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ชอบก็จัดซื้อจัดหาตามกำลังทรัพย์ตามวิธีการใช้งานครับ ตามแนวทางการเลือก วิธีการเลือกซื้อก็อย่างที่ผมบอกครับจำแค่ตัวเลขชุดหน้าสีตัวแรก นั่นคือตัวรุ่นนะครับผม แล้วก็ไปบอกคนขายว่าจะเอาใส่ปืนอะไร ติดไฟฉายไหมติดดอทไหมเอาสีอะไรแค่นั้นครับผม อาจจะแบบสีดำเอาดำสักๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ รอบหน้าผมจะมาเล่นสนุกกับเจ้าตัวนี้ครับ ในซีรีส์ Conceal ของ Glock นะครับผม มันสามารถเล่นสนุกได้เยอะมาก ก็ผมจะเอาอะไรมาเล่นมาเล่นสนุกกับเจ้าตัวนี้ยังไง ก็เดี๋ยวรอดูกันในวิดีโอหน้านะครับผม ก็สำหรับวันนี้เป็นวิดีโอสั้นๆครับผม จำแนกเฉยๆ ยังไม่ได้รีวิวนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ